สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Timepiece กลับมาแล้วครับ
สัปดาห์นี้เราก็อยากพูดเกี่ยวกับนาฬิกาในกระแสต่อ
อืม
ต้องบอกกระแส
ครับ
ก็แบรนด์เนี่ยมาจาก Richemont
อืม
CARTIER
หลังๆ Richemont นี่กินหมดเลยนะทุกแบรนด์
ไม่ก็บอกแล้วทุกกลุ่มเขาก็มีความแข็งของตัวเอง คุณจะบอก Richemont จะกินทุกแบรนด์ได้ไง Omega ยังอยู่ Swatch Group
<laughs> แต่เพื่อนๆรู้ไหมฮะ
ฮะ
ถ้าลองไป search ดูนะฮะ ยอดขาย CARTIER นี่สูงมากนะฮะสำหรับนาฬิกาเนี่ย ซึ่งพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพราะก็คิดว่าเขาก็เพิ่งดังขึ้นมา แต่จริงๆเขายอดขายดีมากนะฮะ
คือเราจะมาบอกว่าเขาเพิ่งดังเนี่ย เราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ CARTIER เนี่ยมีรุ่นที่เจอราเชนต้าเป็นคนออกแบบ ก็คือรุ่นรู้สึกเป็นปาชาก็ไม่ดังไม่ฮิตเป็นเจนต้าออกแบบแล้วไม่ฮิตต่อมารุ่นที่เจนต้าไม่ได้ออกแบบ แล้วฮิตมากๆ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 ใน 2 3 4 ปีนี้สำหรับ mass ตลาด mass ก่อน ก็คือรุ่นแทงและอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นซานโตส
อืม
ซานโตสเนี่ยเมื่อก่อนตอน 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยออกซานโตส100ซึ่งเป็นยุคพร้อมกันกับยุคพานาไล
ครับ
ซึ่งทำให้มันดูใหญ่ดูเคสหนาๆอย่าแกะเครื่องนะครับ ดูนาฬิกากระจอกไปเลยเครื่องติดเดียว
อืม ใช่ เครื่องคิดหนึ่งเคยแกะมาดูครับ
แต่โอ้โหนาฬิกาดูใหญ่โตมาก
ใช่ใช่
เขาก็มันออกจากยุคไอ้พานาไลไปแล้วเขาก็เลยพยายามทำตัวให้เล็กลง บางลง แล้วก็เครื่องจากที่บอก Richemont ไม่ได้อยู่กับ Swatch ไม่ได้ขายเครื่อง ETA ทั้งโลกแล้ว ก็พยายามหาเครื่อง
อืม
in-house อะไรขึ้นมาของตัวเอง
ครับ
ก็เลยออกรุ่น Santos ที่มันบางลงเป็นเวอร์ชันใหม่
ใช่ใช่ใช่
แล้วกระแสตอบรับก็ดีมาก ต้องพูดว่าดีจนต้องจองกันเลยดีกว่า
ขนาดนั้นไหม
ขนาดนั้น
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
2-3 ปีแล้วครับ
อืม
ก็เริ่มจองกันมาเรื่อยๆ ต่อมาคือรุ่นที่ออกมาแล้วคนก็พูดถึงกันเยอะก็คือแท้งหน้าสีสี แล้วก็หยุดผลิตไปแล้วนะ เพราะเป็นควอตซ์ซึ่งหน้าสีก็ออกมามีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่คนก็ยังพูดถึงขนาดเป็นควอตซ์หน้าตาดูธรรมดามาก ขายเรือนละ 90,000 กว่าบาทแสนหนึ่ง มันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกับกระแสปลุกวิญญาณของ CARTIER เกิดขึ้น
อืม
CARTIER ปลุกวิญญาณต้องคืออะไร จริงๆ Richemont เนี่ยเพิ่งซื้อ CARTIER ตอนประมาณปี 98 2000 ช่วงนั้น
ครับ ครับ
แต่แบรนด์ CARTIER เนี่ยอยู่มาในตลาดโลกมาเป็นร้อยๆปีแล้ว
ใช่
เขาเมื่อก่อนเป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่ค่อนข้างดัง
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็คือดังทุกอย่างไม่ใช่แค่จิวเวลรี่นาฬิกาก็ดังจิวเวลรี่ก็ดังออกมาอะไร
เครื่องหนัง เสื้อผ้า
ก็ขายดีไปหมด
อืม
นะครับ รู้สึกก็จะใช้ Blackpink คนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อ๋อครับ
รู้สึกจะเป็นถ้าผมจะไม่ผิดเป็นจีซู
นี่ผมไม่ทราบเลยไม่ได้ตาม
ซึ่งถือว่า เป็นคนที่ดูเป็น Korean iconic ที่สุด
<laughs> อ่าอ่า
สิ่งที่วันนี้โลกเรามีการเปลี่ยนแปลงก็คือ สิ่งคนที่ซื้อของในโลกมากที่สุดในโลกที่เป็นแบรนด์เนม เป็นเมกาลองมาเป็นจีน อันเนี้ย ทุกคนรู้อยู่ แต่ปรากฏ High End Luxury เนี่ย ถ้าเขานับ 10 แบรนด์เนี่ย ตัวเลขล่าสุดเพิ่งออกคือปีที่แล้วเกาหลีชนะจีน
เนอะ
ใช่ครับ เป็นอะไรที่แปลกมาก
หมายถึงยอดซื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ยอดซื้อ เฉพาะแค่ไม่กี่แบรนด์นะครับ 10 แบรนด์ จีนอาจจะซื้อ 30 แบรนด์ 50 แบรนด์ แต่เกาหลีซื้อแค่ 10 แบรนด์ที่ทะลุ ซึ่งเราจะดูในซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยใน Netflix เนี่ย เกือบทุกเรื่อง พระเอกนางเอกจะใส่แบบ Cartier Hublot คือใส่แบรนด์ที่แบบอยู่ในเครือที่คอยสนับสนุนในการทำ production ตลอด
ครับ
ซึ่งทำให้นาฬิการู้สึกมีการตอบสนองหรือแม้แต่แบบเวลาใส่ไปไหนเนี่ย แต่ละที่ในโลกเขาพยายามที่จะบิวตลาดให้มันดูเปลี่ยนไปในการมีอินฟลูเอนเซอร์มีโหมีการปิดแบบปิดหัวลำโพงในการทำคอนเซปต์ใหม่ๆ หรือปิดวังที่ปารีสเชิญลูกค้าอะไรไปดู
ครับ
ซึ่งทำให้แบรนด์ของ CARTIER ยิ่งแข็งขึ้นไปเรื่อยๆทำให้อย่าถามถึงส่วนลดเลย ส่วนลดก็ไม่มีไม่พอ ไม่พ่วงก็บุญแล้วต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่วันนี้สิ่งที่ CARTIER เนี่ยมีพ่วงเนี่ยก็ยังมีรุ่นแปลกๆ อย่างพี่เล็กไม่อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักผมไม่แน่ใจอย่างรุ่นCrush
คลัช
ที่มันเป็นหน้าตามันเบี้ยวๆหน่อยใช่
เบียวเบียวครับ
ซึ่งพอดีมันเมื่อ 6 เดือนหรือปีหนึ่งที่แล้วมีการ auction ไปล่าสุด แล้วจบไปที่ประมาณ 6 ล้าน ซึ่งมันก็เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของ Crush ว่าเฮ้ยทำไมมันขึ้นสูงขนาดนั้น แล้วมันก็เลยทำให้คนที่จะซื้อในไทยเนี่ย ในราคา retail price ที่อยู่ประมาณล้านกว่าบาท ต้องทำยอดให้ได้สูงมาก ๆ ถึงจะมีสิทธิ์จอง
อืม
แล้วมันเกิด รุ่นผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ที่มาทำ limited boutique ไทย
ครับ
50 ปี limited อะไรผมไม่แน่ใจก็คือทำ limited 50 เรือนเป็นฟอนต์เลขไทย
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เป็นกระแสว่า เอ้ย มันจองหมดเว้ย ในราคาที่อยู่ประมาณแบบ 7-8 แสน วันนี้สิ่งที่จะบอกกับเพื่อนๆในสิ่งที่มันแปลกกว่าอันนั้นก็คือ CARTIER เนี่ย พอสิ่งที่ในตลาดสยามพารากอนไอคอนสยามแล้วกันเราพูดกันว่าตลาดที่คนเขาซื้อมือหนึ่งกันทุกวันเนี่ยเขาเดินไปแบบเนี้ย พอมันเป็นตลาดของมือสองเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มันเกิดหลักมากก็คือ ราคามือสองมันขยับขึ้นครับ
ครับ อันนี้ได้ยินจากพ่อค้าเลยครับแล้วตอนนี้ขายดีมากซันตอสก็ขายดีมาก
ต้องพูดเลยว่า
แทงก็ขายดี
ราคามือสองปรับขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะรุ่นแทงซานโตสรุ่นที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยปรับไม่ค่อยดีเหตุผลเพราะว่าเหมือนเดิมครับ ที่เราพูดกันหลาย ๆ ตอนคือ ตอนนี้คนไทยเริ่ม anti อะไรใหญ่ ๆ แต่พอเป็นแท้งเนี่ยที่รุ่นเล็ก ๆ แม้แต่วินเทจเลย ที่เมื่อก่อนไม่มีใครเอายี่ตัวละหมื่นกว่าบาท20,000กว่าบาท ปรับขึ้นไปเกือบ50,000
ทำไมสมัยก่อนตุ้ยไม่บอกให้ผมซื้อครับ
ผมบอกน้องสาวผมซื้อคนละเรือนแล้วครับ พอ30,000ทุกคนขายหมด
<laughs> สมัยก่อนนี่โอ้โหมีคนมาอ้อนวอนให้ซื้อนะเรือนละหมื่นกว่าบาทยังไม่ซื้อเลยฮะ
ใช่ เมื่อก่อนนี่เรามองพ่อค้าที่ถือ CARTIER พวกนี้เป็นพ่อค้าตึกแดง
อืม
เราจะพูดยี่พ่อค้าตึกแดง
อืม
เขาแบบแลกกับพระเครื่องอะไรก็ไม่รู้กัน
ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นของพวกนี้กลายเป็นของหายาก
อืม
รวมถึงเครื่องหนังของ CARTIER ที่เป็นรุ่นเก่าๆ ก็กลับมีพ่อค้ามาเล่นกัน มีเข็มขัดเก่าๆ มีจิวเวลรี่เก่าๆซึ่งวันนี้กลายเป็นว่าร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองมือหนึ่งหรือของ
ครับ ครับ
after sale อะไรก็แล้วแต่ การมีจิวเวลรี่ของ CARTIER ประดับตู้ไม่ถือเป็นสิ่งที่แปลก แปลว่าตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยจะซื้อแหวนให้ภรรยาสักวง ข้ออ้างที่ดีมากที่จะพูดคือ ถ้าเราซื้อ CARTIER เนี่ย เรามีราคามือสองที่รองรับอย่างชัดเจนนะ ไม่ใช่เราไปซื้อเหมือนเพชรตามตู้
<laughs> อืม
แล้วราคามือสองคือเท่าไหร่เราไม่รู้
อืม ก็จริงครับ
เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นทั่วไปเราพูดงั้นแหละรุ่น Love รุ่นตะปูรุ่นทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นเพชรเม็ดเดียวเนี่ยราคามือสองมันจะเป็นราคาที่มันค่อนข้างเห็นในตลาดแล้ว สมมุติว่าจากช็อปออกมา
ครับ
210,000ข้อมืออันหนึ่ง210,000ราคามือสองจะอยู่ประมาณ 140,000ราคารับอาจจะอยู่ประมาณ 120,000ซึ่งเป็นข้ออ้างได้เลย
อืม ครับ
เธอเนี่ยลงทุน
<laughs> มุกนี้อีกแล้ว
มุกนี้อีกแล้วคือพูดง่ายมันไม่หายไป
เออ
มันยังมีมูลค่าอยู่ไม่ใช่หลอมขายเป็นทองเธอมันมีแบรนด์
อืม
แต่ไม่รู้กระแสนี้มันจะมานานขนาดไหนครับ จริงๆกระแสนี้มันมีมาเป็น10 10 ปีแล้วในญี่ปุ่น
ครับ
ในการที่มีจิวเวลรี่มือสอง แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราค่อยๆค่อยๆเพิ่งเริ่มเห็นดีกว่า ซึ่งแบรนด์ที่มาเป็นแกนนำเลยต้องบอกว่าเป็น CARTIER
อืม
แม้ว่า Bulgari Tiffany & Co อะไรพวกนี้จะค่อยๆตามมา แต่ก็ยังไม่สามารถแบบมาล้มแชมป์ CARTIER ได้ เพราะว่าจริงๆ ส่วนตัวผมเชียร์ Tiffany & Co นะครับ รู้ไหมครับทำไมผมเชียร์
ไม่รู้ครับ
พรีเซนเตอร์ของ Blackpink Tiffany & Co ผมชอบที่สุดครับ ชื่อโรเซ่
<laughs> นะถ้ามาถามผมนี่ตายเลยไม่รู้จักสักคน
นะครับขึ้นหน้าโรเซ่ให้ด้วยนะครับ ขึ้นหน้าโรเซ่ให้ด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ่า
Tiffany & Co แล้วลิซ่าคนไทยเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Bulgari
อ่า
ซึ่ง Bulgari เนี่ยกับ Tiffany & Co อยู่ LVMH
อย่างนี้ถ้าเราอยากได้เรตติ้งดีๆเราก็เอาหน้าสองคนนี้ขึ้นเราไม่ต้องพูดก็ได้มั้งฮะ
ล่าสุดนะครับเรตติ้งดีมากร้านที่สยามมีร้านหนึ่ง
ครับ
ขายเสื้อผ้าแบรนด์เนม แปะข้างบนเป็นรูปลิซ่า เขียนว่าลิซ่าไม่ได้ผ่านแต่เราอยากบอกให้รู้
เชลไม่ได้ชิมอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ โอ้เห็นแล้วแบบสุดยอดเป็นการตลาดที่
อืม
เพราะว่าลิซ่าตอนมาที่อยุธยาเขาพูดกันว่ามีรูปลิซ่าแล้วก็บอกว่าลิซ่าถ่ายรูปมุมนี้ คนก็เลยไปถ่ายตามกัน
ใช่
คนก็เลยเกิด
ลิซ่าซื้อตัวนี้
ใช่ ใช่
ผ้าลายนี้
ใช่เราก็เลยร้านที่สยามเด็กวัยรุ่นก็เลยทำเกรียนขึ้นมา ก็เลยเป็นรูปลิซ่าว่าลิซ่าไม่ได้ผ่านร้านเรา
เออ
แต่เราอยากบอกไว้ <laughs> นะครับ พอเราเห็นอย่างเงี้ย CARTIER เราเลยบอกเลยว่า ตอนนี้แบรนด์ CARTIER เลยเป็นแบรนด์ที่ ขึ้นมาเทียบชั้นสำหรับผมนะต้องบอกว่าขึ้นมาเทียบชั้นโอเมก้ากับเกือบเกือบโรเล็กได้แล้ว
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเพราะจริงๆ segment มันคนละ segment กันเลยนะ
ใช่
อืม
แต่คุณต้องคิดถ้าเป็นการลงทุนวันนี้
อืม
ถ้า CARTIER รุ่นหายากทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องมีขายประมูลล้วนๆ Bulgari ก็พยายามทำแต่ตอนนี้ปัญหาของ Bulgari คือมันออกถี่เกิน ราคามันเลยค่อยๆ drop Finissimo เนี่ยออกแบบรุ่น limited เต็ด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 มันออกบ่อยไปคนก็เลยซื้อไม่ทัน
แต่ Bulgari ผมว่าหลังๆมาออกแบบสวยมากนะ
ใช่ครับ
นาฬิกาเขาอะ
คนก็ชอบมาก CARTIER ก็เหมือนกันแต่ประเด็นคือ
ผมชอบมากเลย
CARTIER พยายามที่จะออกแบบ limited ให้น้อย
อืม
นี่มันก็เป็นเหมือน concept ที่มันดูต่างกันระหว่าง Richemont กับ LVMH
อืม
คือ Bulgari อยู่กับ LVMH เขาคนที่เก็บของประเภทจิวเวลรี่เขามาแซวให้ผมฟังบอกว่า พี่ต้องเข้าใจนะ มีเงินเนี่ยซื้อ CARTIER ไม่ได้ แต่มีเงินเนี่ยซื้อ Bulgari ได้หมด ผมก็เลยถาม
อืม
ผมไม่เข้าใจมันคืออะไร มีเงินซื้อไม่ได้ได้ไงวะเขาบอกเขาไม่ขาย เขาเป็นโควต้าแต่ละประเทศ
อ๋อครับ
ว่าคุณจะมีสิทธิ์ได้กี่อัน สมมติประเทศเราได้3เรือน เขาก็จะเลือกอีกว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นใคร
ขนาดนั้นเลย แหม
แม้แต่จิวเวลรี่ก็เหมือนกัน
ผมไม่ชอบการตลาดแบบนี้จริงๆ <laughs> มีตังค์ซื้อไม่ได้แม่เจ้า
เขาให้คุณรู้สึกถึง perceive ถึงความเป็น luxury
อ่าแต่ผมไม่ชอบไงแนวนี้
แต่ตอนนี้ตลาดมือสองเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่หายากๆสำหรับผมนะครับต้องบอกว่า
อืม
คนที่เก็บไว้ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ต้องรอให้ตลาดโลกมันค่อยๆฟูมฟักอีกนิดนึง เพราะความรู้ยังไม่ทัน
อืม
พ่อค้ามือสองเรายังรับไม่ทันครับในการที่จะบอกว่า มีคนเล่นอันนี้ต่อ มันเหมือนแบรนด์นาฬิกาแปลกๆ อย่างปัจจุบันก็คงไม่แปลกแล้วอย่าง Parmigiani
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยทุกคนก็ยี้โอ้ย Parmigiani เหรอ ไปเจอนี่อะไรมาเนี่ย Parmigiani ไม่รู้จักเลย ปัจจุบันราคามันก็ค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมันอยู่ที่ข่าวสารที่ไปถึง อย่างวันนี้ CARTIER ราคาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีราคากลางเกือบทุกรุ่นแล้ว ซึ่งมันก็จะไม่ถูกเหมือนอะไรเละๆ เหมือนแบบ บางทีซื้อบางแบรนด์มาแล้วโอ้โหขายแล้วทำไมมันต่ำตกขนาดนี้หรือไม่มีคนรับ แต่วันนี้ CARTIER ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในแบรนด์ที่มี liquidity ในสังคม
ก็อันนี้ต้องยอมรับว่าหลังๆคุยกับพ่อค้ามาดูตามเว็บ Facebook อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ CARTIER ก็เหมือนกับคนคุยกันเยอะขึ้น
อ่า
ซึ่งมันย้อนกลับไปเมื่อ10กว่า20ปีก่อนเนี่ยตอนที่เล่นนาฬิกาใหม่ๆเขาก็คุยกันเรื่องไอ้ซันโตส100
อ่า
ตอนนั้นก็ทุกคนก็เห่อกันเหมือนกันพอสมควร แล้วก็เวลาก็ผ่านไปตอนนี้คนก็กลับมาคุย CARTIER กันใหม่มันเป็นทรายว่าเขากำลังมา
ใช่ ก็แท้งก็มา CARTIER ก็มา ก็ต้องบอกว่า CARTIER เป็นอีกแบรนด์ที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วเป็นอีกแบรนด์ที่แม้แต่ซื้อมือหนึ่งก็ไม่ผิดหวัง ถามผมคำนี้ เพราะ ถ้ากระแสเป็นแบบนี้
อืม
10 ปี CARTIER มือหนึ่งที่คุณซื้อ มันจะเป็นราคามือสอง
อืม
10 ปี คุณรอไหวไหม คุณรอไหวไหม
<laughs> รอได้สิ
ฮะ
<laughs> ต้องรอได้
เออ
ต้องรอได้
แล้วตอนนี้ CARTIER ซื้อไหนถูกสุดเลยไหมครับ
ไม่รู้
King Power
อ๋อ
ภาษีไม่เสีย
อ่า
หิ้วไปแล้วหิ้วกลับระวังโดนศุลกากรก็พอ
แต่ก็แจ้งข่าวเพื่อนๆนะฮะช่วงนี้ศุลกากรดุมาก <laughs> ใครคิดจะไปซื้อนาฬิกาจากต่างประเทศมาก็คิดให้หนักๆนะฮะเอาเป็นว่าซื้อในประเทศไทยดีกว่าฮะปัญหาน้อยนะครับ
ครับผม ครับ สัปดาห์นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ